ค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะ ของชาวราศีกุมในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้านะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นการดูแบบโดยรวม เป็นการดูแบบทั่วไปเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์เนาะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะอ่าเดี๋ยวก่อน พลังงานนะคะ อาจจะสลับกันได้นะคะ ทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขานะคะ มาดูพลังงานใบหลักของคุณนะคะ ชาวราศีกุมตัวคุณเองอะ่ะ เหมือนกับว่าเริ่มที่จะกลับมาเอ่อเหมือนเริ่มต้นใหม่แล้วอะมาใช้ชีวิตของตัวเองแล้วนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ อืม คือคุณมาโฟกัสนะคะ กับการใช้ชีวิตของตัวเองแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีปัญหานะคะ ยืดเยื้อนะคะ กับใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีวัยแตกต่างจากคุณนะคะ เด็กกว่าคุณก็ได้นะ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณไปเลยนะ แล้วก็บางท่านบางคนคือจบกันไปแล้วนะ คุณก็เริ่มต้นใหม่แล้ว แล้วคุณก็แบบอาจจะมีคิดถึงเขาบ้างนะคะอ่าคุณน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานค่ะ แต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้จบกันนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าความสัมพันธ์มันไม่ขยับนะคะ ต่างคนต่างนิ่งนะ คุณก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรแล้วนะคะ คุณเหมือนกับว่าอ่ะมาใช้ชีวิตของตัวเองดีกว่า อะไรแบบนี้ด้วยนะคะอ่าก่อนหน้านี้ก็น่าจะเป็นปัญหาที่แบบนะห้าไม้อาจจะมีปัญหาเพราะว่ามีคนเข้ามาเกี่ยวข้องมากจนเกินไปก็ได้นะคะ อืม คุณ อืม ก็มีการพูดคุยกันอยู่บ้างนะคะ ณ ตอนนี้นะ อ่า คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกนะคะ หรือชาวราศีพฤษภก็ได้ ชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีตุล แล้วก็ชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ก็มีนะคะ บางท่านบางคนยังคุยกันอยู่ ยังติดต่อกันบ้างอยู่ บางท่านบางคนก็เงียบกันไปเลยนะคะ ตอนนี้นะ อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันอย่างที่บอกนะ แต่คุณก็คิดถึงเขาแหละ แต่คุณคิดว่าถ้าไม่ชัดเจนนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากว่าคุณนะคะ ไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ หรือรู้สึกว่ามันไม่แฟร์นะคะ อ่า เขาอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์ก็ได้นะ อืม คือคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ นะ คุณคิดว่าจริงใจหน่อยนะ แสดงความรู้สึก ให้กับคุณหน่อยหรือไม่งั้นก็คือ เหมือนให้เขาแบบเข้าหาคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงความรู้สึกที่มีให้กับคุณบ้างแบบนี้ค่ะนะ ลึกๆนะคะ คุณก็ยังเครียดอยู่นะ ต่อให้คุณแบบเหมือนกับว่า มาโฟกัสชีวิตของตัวเองแล้วก็ตามนะคะ คุณรู้สึกว่าปัญหานี้มันเรื้อรังจังเลยนะคะ ไม่จบนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม เขาอาจจะไม่ชัดเจนมานานแล้วเหมือนกันนะคะ อืม หรือไม่งั้นนะคะ อันนี้ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่า อาจจะมีปัญหานะคะของคนเก่าๆนะ ของฝั่งเขาฝั่งคุณก็ได้นะคะ ที่เข้ามามีผลนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ อ่า ทำให้เกิดปัญหานะคะ อืม ตอนนี้คือคุณ คุณรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่า คุณรู้ทุกอย่าง แต่คุณทำอะไรไม่ได้นะคะ ชาวราศีกุมนะ คุณได้แต่อยู่เฉยๆนะคะ อ่า ใช่ ก็คือมีคนเก่าๆนั่นแหละเข้ามานะคะ เออ ทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะ อืม หนึ่งถ้วยนะ คุณ ขอดูนะคะ พลังงานของเขาเป็นชาวราศีพฤษภเนาะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับ สถานที่ที่เป็นวัดก็ได้ โบสถ์วิหารนะคะ หรือเกี่ยวกับการกุศล หรือเกี่ยวกับ เอ่อ นักวิชาการที่ปรึกษาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ที่สูงเหมือนกันนะ ที่ดีนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าเขาสามารถที่จะให้ความรู้นะคะ หรือให้คำปรึกษาคนอื่นได้นะ อืม สเตรนขึ้นมานะ นกบอกว่า สุดท้ายนะคะ คุณจะควบคุมสถานการณ์นี้ได้นะ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มกันนะ ขอดูค่ะว่า ขอดูว่า ปัญหาความสัมพันธ์คืออะไร อ๋อ สิบถ้วยนะคะ คือ ปัญหาความสัมพันธ์นกมองว่า มีสองอย่างนะคะ ก็คือ อาจจะเป็นคนเก่าๆกลับมาที่บอกไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้านะ เออ ไม่ชัดเจนสักทีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ที่คุณ เอ่อ ที่นกเห็นนะ อืม ขอดูนะคะว่า เอ่อ เขานะคะรู้สึกอย่างไรนะ กับชาวราศีกุมคะ บางท่านบางคนคุยกับ ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ แปดเหรียญ จริงๆเขาก็ยังอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ อ่า ห้าดาบ ห้าดาบคือ ห้าดาบคืออะไร อืม Nine of Swords เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คือนกมองว่าคนคนนี้ อืม แปดดาบ อืม มีแต่ไพ่ดาบขึ้นมานะ ตอนนี้ถ้าคุณทะเลาะกันเขาก็ยังหัวร้อนอยู่นะคะ ยังไม่พอใจนะคะ เออ อาจจะมีการปิดกั้นกันทางความรู้สึกก็ได้นะ เขาก็ยังไม่รู้นะคะ จะทำอย่างไรนะ กับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะ อ่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ หกไม้ จริงๆเขาก็ยังอยากไปต่ออย่างที่บอกอะค่ะ เขาก็อยากเข้าหาคุณง้อคุณนะ อ่า เขาก็ยังไม่ได้ถอดใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาก็เหมือนกับว่า ยังอยากที่จะสู้ต่ออยู่ แต่เขาก็อาจจะยังแบบ อืม อาจจะคิดว่าคุณน่าจะปิดกั้นเขาแล้วไหม หรือว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่า จะทำยังไงดีนะคะ ที่จะกลับเข้ามาง้อคุณนะ คนคนนี้นะ บางท่านบางคนนะคะ คุยกับ คนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการ หรือว่าหน่วยสถานที่พยาบาลอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ พอดูแล้วคุณล่ะรู้สึกยังไงกับเขาอ่ะ คุณก็ ยังรู้สึกดีกับเขาแหละนะคะ คุณก็ไม่อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะ อืม คุณอะรู้สึกดีนะคะ ยังอยากที่จะประคองความสัมพันธ์นี้ไว้นะ อ่ะ ขอดูนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะ อืม อาจจะต้องรอเนาะ บางท่านบางคนคุยกับคนไกลนะคะ ชาวต่างชาตินะ อืม The Moon หกเหรียญ สองไม้คืออะไรคะ โอ้ ก็ต้องรอนะคะ ต้องรอจนกว่าคนคนนี้เขาจะ นก นกมองว่าถ้าคุณรอได้นะ เออ เขายังทำอะไรตามใจตัวเองอยู่นะคะ ยัง ยังไม่เลือกนะคะ อืม เขาจะยังไม่ชัดเจนแบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเขาไปรู้สึกดีๆนะคะ กับใครอีกคนนึงเนี่ย นกมองว่าก็จะยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ อืม จะยังไม่ชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ แนวโน้ม อืม หกเหรียญคืออะไร เก้าดาบ อืม การกระทำของเขาเองนะคะ ที่ทำให้เขาต้องปวดหัวต้องเครียดนะคะ อ่า หรือว่าคุณเองก็ได้นะคะ ที่เครียดนะ เพราะว่า อืม ตัวเขาเองอะ จริงๆคนคนนี้ก็อาจจะยัง เปิดออปชันนะคะ เปิดประตูหัวใจเนี่ยให้กับใครหลายๆคนอยู่นะ อาจจะไม่ใช่แค่กับคนเก่าๆของเขานะ คนอื่นๆด้วยนะคะ เขา เขายังเปิดใจนะคะ เปิดรับ โอกาสใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ อาจจะทำให้คุณเครียดได้นะคะ แล้วทำให้คุณมีความรู้สึกหวาดระแวงหรือว่าไม่ไว้วางใจเขานะคะ แล้วก็ความชัดเจนเขาก็จะยังไม่ให้เราเช่นกันนะ แนวโน้มก็จะยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ อ่า นี่ไงไพ่ใต้สำรับเป็น Nine of Cups นะคะ อืม ยังอยากที่จะมีความรักแบบเรื่อยๆอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะหยุดที่ใครนะคะ ก็ อืม สเตรนขึ้นมานะคะเนี่ย คือไพ่สรุปนะ ก็คือว่าตัวคุณเองอะค่ะ อาจจะต้อง ทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้ ถ้าเกิดคุณ คุณยังอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้นะ เขาค่อนข้างดื้อนะคะ คนคนนี้นะ เอ่อ ดื้อแล้วคุณอะอาจจะต้องเหมือนกับว่าต้องใช้พลังงานเยอะอะในความสัมพันธ์นี้ อืม ต้องเหนื่อยอะนะ ต้องอดทน ต้องแกร่งอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ ยังไงก็ขอให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดีแล้วก็สมหวังนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่กด subscribe นะคะ แล้วก็เข้ามารับชมรับฟังนะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ